เวลาเลิกเวียก
เวลาเลิกเวียกเพิ่นก็มาซอยอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยสอง ผัวเมียที่เพิ่นก็ได้
มาเถื่อเขาแห้ง
ภรรยากับสามี
มาหลายสิไม่มันเลยกัด
โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขทุกคนเนาะ หลังจากพากันออกมาแต่ป่าผมพี่น้องไปตัดไม้ไว้เฮ็ดตู้นี่แหละ ซอยบ่าวพามีพี่น้อง ซอยกัน ไปตัดไม้ หกเสากับเบาเก่งนี่ กับบ่าวพามีแล้วก็ชายลำน้อยพากันแบกออกมาไว้อยู่แคมป์ป่าเพิ่นแหละพี่น้องมื้อหน้ายังเข้าไปเอา เพราะว่าสีเทเสาเพิ่นแหละมื้อนี้แต่ว่าค่าเพิ่นเจาะน้ำที่เพิ่นเจาะน้ำมันไหลมาใส่คุมเสาแล้วมันเทบ่ได้ตั้งเสาบ่ได้พี่น้อง กับข้างนี้ก็ ค่ารถเพิ่นนิ่งเพียกไว้บ่ได้พี่น้อง ก็เลยว่า นิ่งเพียกไปใส่ลักแดนเบื้องนี้บ่ได้ก็เลยว่าตอนแรงๆสิพากันเฮ็ดเวียกพี่น้อง ออกมาแต่ป่าแล้วก็เพิ่นเจาะน้ำแล้วแล้วก็สิพากันผสมปูนเฮ็ดตั้งเสาได้เท่าใดก็เอาพี่น้องซ้ำมันค่ำอะไรพี่น้อง ซอยกันสลิมนวลก็มาซอยบ่าวพามีพี่น้องเอ้ย ต่างฝ่ายต่างซอยเรือกันผ่านมากับพี่น้องซ้ำเอ้ยซ้ำน้องกันแท้ๆเป็นดองกันก็ได้พี่น้องดึงเคยกันตั้งแต่ก่อน เป็นดองกันเพื่อใดพี่น้องไปมา กะไปมากะเวกัน ตลอดพี่น้องตะกี้หักเพลงกันมาแต่โดนเลยกะ มีหยังก็ซอยกันแสดงก็บ่ได้ อยากได้หยังน้ำเพิ่นดอกซอยด้วยใจพี่น้องด้วยเหือด้วยแห้งเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ซอยน้องซอยนุ่งหั่นแหละดองได้ก็ซ้ำตัวเองได้ก็ดีใจน้ำเพิ่นเลยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหยังก็ได้ คันว่าน้องชายน้องไผ่เฮ็ดหยังก็ซอยกันเบิดเพิ่นซาเลมน้อยเฮ็ดหยังทุกเพิ่นก็เข้าไปซอยคือกันพี่น้องเอ้ย พอดีไอเทลเพิ่นอยู่น้ำพ่อเพิ่นพี่น้องก็เลยซอย สิพากันมาเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องบัดนี้ บ่แล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์เลยพี่น้อง <laughs> มันได้หลายเสา โอเคเนาะพี่น้องไป บัดนี้ไปเบิ่งน้ำกันพวกน้องชายกับน้องไผ่กำลัง อยู่ดินทรายอยู่พี่น้อง ทางน้องชายกับน้องไผ่เพิ่นก็ ถกปูน พี่น้องเลย
อายุ
ใส่เบิดเลยบ่ สบายดี
เบิ่งแล้วล่ะ มันใส่ปูนหลายแล้วบัดนี้
มื้อนี้สิพากันไต่โซลาร์เซลล์บ่มื้อนี้เนาะ
โซลาร์เซลล์แดง
ข้าวได้พี่น้องเอ้ยอย่าให้มันแล้วไว้เพราะว่ามื้อนี้ผัดข้าวเพิ่นเจาะน้ำนี่พี่น้องเอ้ย นิ่งเพียกไปข้ารถเพิ่นสินิ่งไปใส่ลักแดนตัวนั้นเบื้องนี้มาทางตัวนี้ก็บ่ได้ ทางน้ำเต็มทุกคุมเลยเอ้ยว่า เฮ็ดตอนแรงเอาพี่น้องเอ้ยได้เท่าใดก็เอา
อ่ะฮัลโหลบัดนี้ นี่ซาใส่กัน อ่ะเสื้อตัวใหญ่นี่ตัวน้อย
มา มา เอามาทำไมสิซ้อนซอยนี่
ตัวใหญ่เอา
อ่ะสิเอาซองก่อนไป
อันนี้มันบะมันบ่มันจังเรียบเรียบ
ยังอีกอ่ะคอยเอามาดวงหน่อยช้อนคอยคนน้อย <laughs>
อันนี้จังหวะเอามาแต่
ฮะ
ใส่เขาเลยใส่เขาเลย
<laughs>
เอาตัดไม้เด้
สองคนพี่น้อง
ตัดเสามาเห็ดตูบในแด้ในย่างในได้มันขาดนี่เออ
โอ้ถ่ายคลิปบ่
ฮะ
เดี๋ยวสบายดีเด้อ
<laughs> ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย
บ่นี่เสามันเนี่ย
แรงแล้วพากันเห็ด ปูนสอบหนึ่งให้มันแล้วได้จูเฮานี่
ทางไทย
แล้วแล้วแล้ว
บ่แล้วแล้วก็บ่เมื่อ
หมดแล้วเมื่อแล้วเนาะ
ปูนเปล่าเดียว
ฮะ
ว่าปูนเปล่าหนึ่ง โอ้ได้บักอะไรคุ้มอันนี้ก็
โอ้ย ได้หลายคุ้มอยู่ดอกเผื่อเฮาอัน
แดดในป่า
อาจจะเบิดปูนพอแล้ว บ่เบิดบ่เมื่อได้
วุดบ่เมื่อได้งานตัวเองเมา
โอ้โหแล้วก็คืออันคือตัดทางสั่นแหละ
งานเมาเด้ <laughs> เมื่อยวะ เมื่อยอยู่
เออนี่ซื้อไปเลย เอาตัดเอา เสา
ท่านมันมีสองอันว่าสิชาดินค่ะ
เห็นเอาสี่ล้อ
แม่นเพราะว่ามื้อนี้ที่เฮ็ดเพราะว่า เพิ่นเจาะน้ำให้เลยเพราะว่า
นี่
มาสิท่านเปลี่ยนมั้ย
สร้างขลุ่นมานี่
เฮาสิเฮ็ดตอนนี้แหละนี่กำลังสิผสม
มานี่แล้วก็ขลุ่นกลับ
ปีนไปปีนมานี่นะ
ปูนฉันเฮ็ดเวียกก็เด้อเด้อ
เออสร้างลุมๆเนี่ยสร้างเทิงโอเค สวยงามสวยงาม
ท่านบ่มีกันหนึ่งมื้ออื่นคือมาอีก
นี่เถอะมาหลายถึงกี่ไม้มันไม่ไกลหั่น
แบกมา แบกมาจากสองท่านมื้ออื่น
อ่ะ ซ่อนมาแล้วก็ซ่อนกลับนี่ก็พอ
มื้ออื่นเพื่อที่ฉาบเต็มๆลูกตัวแบ่ง เหมือนกับไปกันมา
โอ้ยของข่อยน่ะสาดเต็มกับมันกับเบิดคือเก่า แนวมัน อยู่เบิดมือมันก็เบิด
ปูนมันคงข่อยเต็มร้อยก็ได้สักประมาณ 5 หน่วยนี่แหละ
มันบ่มีไผซักเลย
มาเสียมมา เสียบลงให้ถอกเห็นไหม เสียบลงให้ถอกปูนมาถอกหิน
โอ้โหแบ่งเบิดแล้วอันนี้นะ
ซาดรถซาดรถเสียบขาทางนี้
บ่ตี โอ้ยแบ่งเบิดแล้วบ่นี่นะ
จักแล้ว
เบิดแล้วบ่จ๊ะ
เอาสี่ล้อสี่ล้อ
เสียงดังขนาด
มันเลือกใช้สายนะของเฮานะ
โอ้แต่ดองความมีเพิ่นอยู่แล้ว
แต่กลางเลยบอก
เขาลูกเขาลูก
คิดได้ค่อยใส่กิน
เปิดประตูได้ตรงนี้เห็นถึงเลยเนาะ
กินน้อยๆนะนี่แหละมันผัก อ่ะไปสบายดีเด้อ <laughs> ข้ามใหญ่ดอก
สบายดีเด้อพี่น้อง
งานเมาเนาะมื้อนี้เนาะ
งานเมา มาดูมื้อนี้ว่านนี่
ว่าอันนี้ก็ข้าม กินน้อยๆนะนี่เห็นยังก็เขา
นะ
ใหญ่ไรก็ลูกโลอยู่กู
มันมาไว้ แล้วบ่ผักนี่
ไป
ผสมบัดเดียวเลยบ่
เอามาอีก
เอามานะเฮากระเทกกอกน้ำเลยเนาะ
เอามาอีกสอง
หรือว่าผสมไว้เทกอกน้ำเลยบ่
เอามาอีกสองรถเลย
เอ้ยแล้วคันบ่คำก่อนนี่
มื้อนี้หั่นเว้าน้องเคยเพิ่นเล่าว่าเอามือเอาโซลาร์เซลล์ว่ะ
เอามาอีกสองรถเด้อ สองรถ เอาไปเป็นอีกเกียร์ค่ะไป
นี่เสียงเอื้อนบ่
ข้างนะ แล้วฝั่งที่ดินออกจากคุ้มค่ะ
เอาโทรศัพท์ไป มันเต็มเนาะเองห้องเลย เขาเที่ยวอยู่น้ำโพบ่
มีน้ำพอเพิ่นช่วงนี้ใครแต่พอเพิ่น ออกกาดึก มื้อนี้นะพัก
มันไม่ผักบอก
มื้อนี้น่ะไปคืนนี้มาแจ้งข้าวนี่มาก่อน
พ่อบอกหรือว่าอยู่นอนหนึ่ง
แล้วกลางคืนนี่ได้สะ
มื้อนี้บ่ได้ไปมื้อ
ไม่ได้ไป เอออยู่นำกันแล้ว
บ่ได้ไปเบิ่มือเลยบ่เพิ่นคืนเลยบ่
ฮะ
คืนก็บ่ได้ไปบ่
มื้อใด
มื้อนี้นะ
กลางคืนบ่ได้ไป
มื้ออื่นเลย
คืนกัน เป็น3 โมงมื้ออื่นนะเปลี่ยนกะ
3 โมง
เป็นสบายบัดนี้ อื่นน่ะไป3 โมงเลิก11 โมงกลางคืนบัดนี้ ไปเว้น อื่นตอนแรกก็เอาเที่ยวออกมาพี่ เอาไปเวียกแล้ว
เด้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป กำลังคิดว่าไป นึ่งข้าวเลยเด้อ
โอเค
ไปออกมาก็พอเพิ่นเลย
อันนี้ นี่คนอื่นดูดู
มันหนักเลย
นะจ้ะ
ก็พอเพิ่น พอเพิ่นผัดเมื่อยแล้วไปเวียก
มาให้เห็ด
เบิดคืนบัดนี้สมมุติว่า มาก็ต้องได้พักผ่อน
เอาน้ำ เลยเด้
น้ำมันใช่บัดนี้
ถังเด้
ทำไง
มีขู่อยู่เด้ใส่ก็ใส่ก็ซ้ำนะครับ
ตักกระทังไม่หามา กล้องกะอยากมืดนี่พี่น้องเอ้ยมันอันนั้น แบตมันยังน้อย ป้าเที่ยวมากับพ่อวะ เข้ามาได้ไหมลูก มักลามาอยู่ว่านี่มาได้ไหม มาเบิ่งในน้ำใหม่นี่ ว่าพอมีได้น้ำใหม่แล้วมาไว้
ม่อนได้
เพิ่นว่าม่อนได้เพิ่นว่านะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะเอายังทมนี่ทมเลยบ่
ถมแล้วก็ได้เร็ว
หรือว่าเอาหินบล็อกมาใส่
แล้วเวียกอย่างถม
บ่สิโยกมันเด้อ
เบิ่งดูลองเบิ่งดูฮะ นั่นดิ ก็ออกลายอยู่ได้เลย โอวัลติน <laughs> กาแฟนม กาแฟนม มื้อเช้านี้เราบ่ได้พากันเทเสานี่แหละพี่น้องคุณน้ำขี้ตมมัน
เดี๋ยวนี้จะได้ตักน้ำของจะได้เต็มเลย
เต็มขุมหมดเลย ทั้งนี้ก็ค่ารถเพิ่นนี่ เลยพากันเห็ดตอนแรงเอา ไปไปบัดนี้พอแล้ว เกี่ยวดีๆได้ ยังไงมันหลักขึ้นได้มือแรงคนว่าสุดผู้ใดคันมันขึ้นเองก็ได้
ป้าเถอะ โอวัลติน
น้องเพื่อนใส่ส่งนะ เพื่อนใส่ส่งนะ แบตโทรศัพท์ก็อยากมืดแต่พันแห้งมืดเขา เฮล ค่ำผู้ได้เมื่อมื้อนี้นะ
มาเลยบ่แม่
ใช่โลด ตัวไอเทลนี่เนาะ เทลมานำแม่บ่ลูก อยู่เพื่อนกับพ่อบ่ ฮะ
เพื่อนกับ
นอนหากระตือ
สบายดีดูลูก
นั่นนะเขา
นอนหากระตื่นเจ้านะ ผมก็บ่ไปตัดเอ้ยหาสบายดีทำไม สบายดีทำไม
ทำไมที่เด้อ
พ่อได้สบายดี
สบายดี
เพิ่นพักผ่อนพี่น้องมื้อนี้มื้อ เพิ่นพาก็ได้พักแหละเพิ่นมาแจ้งแล้วมื้อเช้านี้ก็เลยว่าให้เอาไอ้เทวอยู่นำ
เอาเบอร์บักเทลเทลบ่ได้นอน
มาเนี่ยบ่มักเวลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วมันอันนั้น
ปะโถ
ไปเขาที่มันยังเดือด
ข้าวใหม่ปลามันนี่เนาะ
กล้ามแขนที่สุด
สบายดี
เลิกเวียกแล้วบ่ ยัง เลิกแล้วเนาะค่ำเลย น้องพวงก็มา
ปาติโถ
มาสู่บันทอง
ลองมึงดูมาลอง
โอวันติน
ช่วยกันได้หามันใช้ไวๆค่ะ
ปา
ป้ากินน้ำหอมกุ๊บ
กินน้ำหอม ผู้บ่าวน้องผู้วงเฮ้ย
ปะดึกเด้ มันเต็งสากไว้
<laughs> โอ้เขาออกซะแต่ขู่นะป้าไว้ น้องผู้วงกับมาพี่น้องเลย
เพื่อว่าแล้วก็
สบายดี
อาบีเพื่อน เพื่อนแล้ว
มาแต่ส่งไม่เท่าบ่กินนี่
น้ำ
แม่น
คือเมื่อส่งไม่เท่าค่ำพี่น้องเลย ทางนั้นกับพากันนิ่งเพียง
ผักหล่อๆใหม่เนาะ
ล่อใหม่ได้ไปทอยล่อใหม่กับพามีหากมานี่ เก็บเอามาไว้ใส่ประจำเลยนะพอพามีก็เลยซื้อไว้เลย
เออเอาตัวนี้มาตักอะไรเนาะ
ปรับกองก่อนบัดนี้
จะเอาอย่างนั้นฉันจะเอาอย่างนี้
มันบ่มีกระทังเด้นี่เสร็จแต่ตัวนี้ดิ
มาอัดไปหูมันนี่
ไม่ใช่
เกี่ยวกัน
มะขาม เทมันไหลออกเลยเบิ่งนะผมย่านนะเออ
ช่วงนอน พูด
ข้างเบิ่งนั่นอะไร
ละลายรถน้ำ
ว่าของเขามันคือบ่มีหนังในทอนสิเนาะ
ตอกใส่เบิด
ว่าของเขาคือบ่มีหนัง
น้ำ
ใส่อีกบ่ ให้เขื่อนแตกเลย
มันซึมลง
นี่ตัวนี้นี่ตัวนั้นของเขาเป็นเรื่องมัน
ขาม
โอ้นะคนอื่นก็ได้ดอกนี่ของเฮานี่แน่มีแต่จักหนึ่งจ้ะ
ส้ม
จะเบิ่งน้ำมันเครื่องเขาเต็มบ่ออยู่
มันเผ็ด
ผักบ่
คือดินหนัง
ลีนอันนี้นะ
ว่ามันเป็นน้ำขี้ตมมันบดละเอียด
ทำนี่ก็ได้แล้ววะนี่ทำนี่นะ
ได้แล้ว
ได้แล้วตักออก
มันถูกันเลยได้นี่ค่ะ
มันหอดบน
มึงเนี่ยส่งเสือมัน
ป๊าดตัวส่ง
ขาวๆใสๆ
ส่งก็มีแต่ขี้ตม
เจ้า
เพื่อนะ
พอมาเจอขี้ตม เปื้อน
ทางนี้ก็ตักขึ้นพี่น้องเอ้ย
ว่าตอนเช้าขาวๆใสๆพอตกแรงมาเปื้อน
ทำเลยพี่น้อง ไปมีแต่มาค้นปูนนั่นแหละพอแหละสำนั้นแหละก็ สวาดเลย
ห้องน้ำมันออกเลย
โอ้ยข้าวดีออกเลยดีอ่ะ
ออกเลย
ออกแล้ว
ได้เลย
แล้วแล้ว ออกเรียบร้อย เทวเห็นยังอยู่เทว
คนตรวจตรวจเตี้ย
โอ้กินมะขามบ่ ให้วันกินน้ำแน่
มาแล้วไหมใช้เลยซอน
ไปย่อในใช้ล่อนี่บ่
มาให้วันแน่
คนข้ากองหรือคนเสร็จแล้ว
ย่อยัง
คนคัก
แซ่บบ่
มันจะง่าย
ใช้สัดส่วนอันเดียวนี่บ่
ใช้ซอนตัวหนึ่งได้เลย
แซ่บบ่
เด้
ฮะ
ออกกำลังกายกันหลังเด้อ มันจะง่ายเนาะ
คนฝั่งหนึ่งก่อน
ไม่ใช่ เอาแต่เพื่อนบ่
เออเนาะเขาต้องส่วนก่อนเนาะจะเอาจกคนเนาะ เพราะว่าส่วนปูนเขา เอาส่วนก่อน
บ่ได้ไปเบียดเขา
เจ้าแล้ว
มันบ่ได้ยกนะ
บ่เป็นยังเอาตัวนี้ส่วนแล้วเอาจกคน
ที่ไรหมดได้มันอยู่ในนี่
มันบ่อิ่มนะ
น้ำบ่ไหลหอน้ำคลองดอก
มันบ่ไหลมันของดอก มือหน้ากับคนอยู่นี่คือเก่า
อะไรว่ามันบ่อิ่มนะมันอิ่มนะ
โอ๊ย มันจะอิ่มเบิดเลยนี่ ค่ะนี่พอดีค่ำ
ได้
มาลาตีอากี่คนมา
มันแห้งค่ำแห้งมืด
ฮะ
คนมัน ตอนนี้มันคนมันได้มันก็ได้
เบิ่ง
มาเสียบก็ได้ดอก
เขาก็มา มันบ่อิ่มค่ะ นี่มันยังเป็นผงอยู่ มันอิ่มคือเฮ็ดแต่ละเที่ยวเหยียบห้อง
จะอิ่มอยู่ จะอิ่มอยู่คุ้ม
โอ้ ดูว่าผู้ใดนี่คือมาหน่อย
เนี่ย
ดูว่า
ตัวยัง
ส่วน คือมาหน่อยขันเจ้าขึ้นมา
ได้แลนบอลแล้ว
แล้วก็ขึ้นล้อแล้วก็ยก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 
มันอิงตามบ่อนได้น้ำหลายให้สิล้มให้สิดัง
เปิดทุกวัน บ่
หืม
เปิดบ่
เปิด
ว่ามันสิหาแนวมัน ก็พาจะเว้า
แบตข่อยสิเบิด โอ้พี่น้อง พากันคนปูนแล้วเลยสลิมน้อยซ่านเชโลไว้ไม่ได้ท่าให้ทุกคนมายู่เอา ผู้เพิ่นแห้งและยู่จังนั้นมันปีนภาษี มันปีนมันเสียนั่นพี่น้อง <laughs> เสียดาย ผู้เพิ่นครึ่งเนียนๆแหละ น้องๆเพิ่นกำลังโย โยเสามายายเมียนพี่น้อง ขับแรงๆพี่น้องเอาจนค่ำมื้อนี้
อันนี้นี่ทางหลัง
ตัว
สบายดีเด้อพี่น้อง
คลิปเก่าหาแล้ว <laughs> เราเก่งเพิ่นหาควัดขีด เหงื่อขึ้น เพิ่นกระแทกเสามาไว้ ป้าตัวฟูมาเลยเนาะมาเลยเนาะฟู ป้าตัว บรรยากาศตอนแรง ให้เปลี่ยนเพิ่นเลิกงานแล้วเพิ่นก็ย่างมาพี่ มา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  คักคักคักขู่บรรยากาศเย็นๆยามแลง ป้าหมักซิบเลยเด้อวันนี้
เวลาเลิกเวียก
เวลาเลิกเวียกเพิ่นก็มาซอยอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยสอง ผัวเมียที่เพิ่นก็ได้
มาเถื่อเขาแห้ง
ภรรยากับสามี มาซอยอ้ายพามีพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณหลายๆเด้อน้องวันทอง
ฮะตะ ผู้อ้ายเปลี่ยนกันอ้ายเปลี่ยนกันยกพออ้ายเปลี่ยนผู้
เปลี่ยนยังขาดคู่นะ
ป้าตัวขาดคู่พี่น้องเด้อ อ้าวพี่น้องเอ้ยค่ำแรงแล้วสแลมน้อยก็สิไปเรียกซอยกับน้องๆเพิ่นก่อนบัดนี้ กาสิขอจบคลิปกันเด้อพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเบิดสุขสุคนที่คำให้กำลังใจสแลมน้อยเลยกะเบิดสุขสุคนนี่แหละพี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีเฮงเฮงๆรวยๆเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเลยเด้อพี่น้องเด้อ